คำถามยอดฮิตนะพอตอนที่เราฝึกสักใหม่ๆจะใช้เข็มเบอร์ไหนดีคำถามที่แบบยอดฮิตตลอดกาลตั้งแต่ที่มิ้มเปิดเพจมาหลายปีเป็นครูสอนสักมาหลายปีจะมีคนถามคำถามแบบนี้ทุกวันเลยนะคือสรุปง่ายๆเลยนะคือมิ้มทำคลิปต่อไปเยอะแล้วแหละแต่ว่าคลิปนี้มิ้มจะมาสรุปง่ายๆเลยนะเข็มใช้เบอร์ไหนดีแต่ละคนต่างกันจำจุดนี้เอาไว้นะเดี๋ยวคนถามอีกว่าตกลงยังไงแต่ละคนต่างกันจะไม่เหมือนกันคนชอบมินิมอลก็จะมีเข็มสไตล์หนึ่งคนชอบงานญี่ปุ่นก็จะมีเข็มสไตล์หนึ่งคนชอบสักยันต์ก็จะมีเข็มสไตล์หนึ่งคนชอบลงเงาก็จะมีเข็มสไตล์หนึ่งแต่ละสไตล์ของงานมันจะมีเข็มแต่ละสไตล์คนละแบบฉะนั้นถามมิมว่าเป็นมือใหม่ใช้เข็มเบอร์ไหนดีสิ่งที่มิมจะถามกลับไปคือว่าชอบสไตล์ไหนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวบางคนก็จะหาว่าอะไรวะทำไมถึงไม่บอกมาเป็นเบอร์คนแม่งชอบพูดแบบนี้กับมิมโคตรบ่อยเลยนะเว้ยมิมจะบอกให้ฟังคนบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ตอบมาเป็นเบอร์สิ่งที่มิมจะตอบเลยก็คือว่ามันตอบไม่ได้เว้ยว่าใครจะใช้เบอร์ไหนดีกว่ากันเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าสมมติว่านักเรียนคนหนึ่งชอบสไตล์มินิมอลอย่างเงี้ยสิ่งที่มิมจะแนะนำก็คือเบอร์เล็กๆใช่ไหมเบอร์1เบอร์3เบอร์5เข็มลงเงาก็เป็นแบบลงเงาเบอร์เล็กๆเบอร์7อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสำหรับคนที่ชอบมินิมอลแต่ถ้าคนที่แบบชอบงานญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเข็มพวกเนี้ยเขาจะไม่ได้ใช้เลยนะเว้ยฉะนั้นน่ะมิมจะแนะนำแบบเนี้ยไม่ได้สิ่งที่มิมจะถามก็คือว่าชอบงานสไตล์ไหนถ้าชอบเป็นพวกแบบงานญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมิมก็จะแนะนำเข็มแบบลงเงาเบอร์23เลยใหญ่สุดเพราะว่าพวกงานญี่ปุ่นมันเป็นส่วนมากมันก็จะเป็นภาพขนาดใหญ่ใช่ไหมแบบภาพ A4 ภาพเต็มหลังอย่างเงี้ยฉะนั้นกลับมาที่คำถามนะว่าเป็นมือใหม่ใช้เข็มเบอร์ไหนดีขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบงานสไตล์ไหนแต่ถ้าเราไม่มีสไตล์ที่ชอบเลยแบบใหม่สุดๆไม่เคยแบบรู้อะไรมาก่อนเลยเพราะคำว่ามือใหม่มันก็มีมือใหม่หลายระดับนะมือใหม่ที่แบบไม่รู้อะไรเลยไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลยกับมือใหม่ที่เริ่มสักไปได้สักระยะหนึ่งและ1อาทิตย์2อาทิตย์กับมือใหม่ที่ลงคนจริงไปแล้ว10ภาพ20ภาพมันก็ยังเป็นมือใหม่ที่มันต่างกันอะมือใหม่ที่ไม่รู้ไม่เคยจับเครื่องไม่เคยฝึกสักอะไรมาก่อนเลยสิ่งที่มิมจะแนะนำคือคละเบอร์ไปเพราะตัวเราเองเราจะยังไม่รู้หรอกว่าเราชอบสไตล์ไหนสไตล์ไหนแบบเราทำแล้วสนุกสไตล์ไหนเราทำแล้วไม่สนุกสไตล์ไหนเราชอบสไตล์ไหนเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคละเบอร์ไปอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยที่มิมเอามาวางเนี่ยคือมิมกำลังจะนั่งจัดเซตเข็มให้นักเรียนที่เป็นมือใหม่สุดๆไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลยพอตอนที่นักเรียนถามมาแบบเนี้ยว่าจะใช้เข็มเบอร์ไหนดีแล้วพอมิมถามกลับไปว่าชอบงานสไตล์ไหนนักเรียนไม่รู้อย่างเงี้ยมิมก็จะคละให้เลยเพราะว่าตัวเราเองเราจะต้องเอาไปลองฝึกเองก่อนนะคะ เข็มกล่องหนึ่งมี20อันมิมก็จะคละไปแบบนี้เลยแต่ละกล่องมิมก็จะหยิบใส่ไปอัน2อันอัน2อันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วจะได้เยอะกว่านี้นะมิมเอามาตั้งในคลิปไม่หมดมิมก็จะหยิบไปแบบเนี้ยจนครบ20อันแล้วมิมก็จะส่งให้นักเรียนถ้านักเรียนสั่ง3กล่องใช่ไหมมันก็จะได้ครอบคลุมกว่าเพราะว่ากล่องนึงมันก็แค่20อันนะมันก็จะได้แบบไม่หลากหลายเพราะว่าเข็มเดินเส้นอย่างเดียวก็มีเป็น10 10เบอร์และเข็มลงเงาอย่างเดียวก็มีเป็น10 10เบอร์แล้วมิมจะแนะนำว่าให้สั่งแบบ3กล่องเซต3กล่องไปเลย3กล่อง 999 จบ เราจะได้รู้ว่าเราชอบทำงานสไตล์ไหนพอตอนที่เราเอาไปอ่ะก็แกะออกมาปุ๊บอะมันจะมีเบอร์ใช่ไหมเราก็ฝึกดูเบอร์ว่าอ๋อโอเคเข็มเบอร์นี้มันเป็นเบอร์เล็กนะแล้วเราลองเอาไปทำพวกงานสไตล์มินิมอลดูซิว่าเราชอบไหมถ้าเราไม่ชอบเอาเราลองเปลี่ยนใช้เข็มเบอร์ใหญ่ไปทำพวกงานปลาคาร์ฟดูเพราะว่าแต่ละคนเราจะมีสไตล์ในใจอยู่แล้วเอาสไตล์นั้นๆที่เราชอบในใจอ่ะมาหาเข็มให้มันตรงเพราะว่าแรกๆอ่ะเราจะยังไม่รู้ว่าเราจะใช้เข็มเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่แต่ว่าพอมันคละๆไปใช่ไหมเราก็มาดูหัวเข็มเนี่ยว่าหัวใหญ่ขนาดเนี้ยข้างหลังมันคือเบอร์อะไรแล้วเราลองเอาเบอร์เนี้ยไปใช้ดูว่ามันโอเคกับเราไหมมันใหญ่เกินไปหรือเปล่ามันเล็กเกินไปหรือเปล่าและทีเนี้ยให้เราจำเอาไว้ว่าเข็มต่างๆมันเบอร์อะไรแล้วก็พอตอนที่เราจะซื้อแบบกล่องอ่ะเราก็ไปบอกเขาเลยว่าเอาเข็มเบอร์23กล่องนึง25กล่องนึง40กล่องนึงอะไรเงี้ยเราก็ไปบอกเขานะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคือมือใหม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบงานสไตล์ไหนแต่ถ้าไม่รู้สไตล์เลยไม่เคยมีพื้นฐานแบบศูนย์สุดๆจริงๆไม่เคยจับเครื่องเลยอะไรอย่างนี้ให้สั่งแบบคละเบอร์ไปสั่งประมาณสัก3กล่องจะกำลังดีนะกล่องละ370โปร3กล่องก็คือ999จะกำลังดีเพราะว่ามันจะมีเข็มสักมันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมมันจะมีเดินเส้นมีลงเงามีลงสีมีหน้าโค้งหน้าตัดอะไรเงี้ยต่างกันไปให้สั่งแบบ3กล่องมันก็จะครบ